ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ บ่อน้ำผุดนะครับ จริง ๆ เนี่ยฟอร์ดเคยมากับ พี่แพรรี่ครั้งหนึ่งครับ นี่แบบชอบเวลาแบบย้อนความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดก็เลยพี่เขามาพามาเที่ยวอีกอะไรเงี้ยฟอร์ดก็เลยมาขี่อีกดีกว่า น่ารักดี สนุกครับ ตอนมารอบที่แล้วก็สนุกครับ อยากให้มาด้วยอีกครับ นี่นะครับ เราอยู่โอ้ยโอ้ย ไม่มีคนรู้เลยว่าเราเป็นคนเขมรตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ บ่อน้ำผุดนะครับ จริง ๆ เนี่ยฟอร์ดเคยมากับ พี่แพรรี่ครั้งหนึ่งครับ นี่แบบชอบเวลาแบบย้อนความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดก็เลยพี่เขามาพามาเที่ยวอีกอะไรเงี้ยฟอร์ดก็เลยมาขี่อีกดีกว่า น่ารักดี สนุกครับ ตอนมารอบที่แล้วก็สนุกครับ อยากให้มาด้วยอีกครับ นี่นะครับ เราอยู่โอ้ยโอ้ย
น่ารัก
ไม่มีคนหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักมัน
อย่า
ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักมัน ล่องเรือมา นี่นะครับ เราอยู่โอ้ยโอ้ย ไม่มีคนรู้เลยว่าเราเป็นคนเขมรตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ บ่อน้ำผุดนะครับ จริง ๆ เนี่ยฟอร์ดเคยมากับ พี่แพรรี่ครั้งหนึ่งครับ นี่แบบชอบเวลาแบบย้อนความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดก็เลยพี่เขามาพามาเที่ยวอีกอะไรเงี้ยฟอร์ดก็เลยมาขี่อีกดีกว่า น่ารักดี สนุกครับ ตอนมารอบที่แล้วก็สนุกครับ อยากให้มาด้วยอีกครับ นี่นะครับ เราอยู่โอ้ยโอ้ย
มีความ
เรือมา หารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักมัน ล่องเรือมา หารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักมัน ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักมัน ล่องเรือมา หารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักมัน ล่องเรือมาหารัก สักคน